สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับผมครับ แล้วก็นายแพทย์ธัมม์ทิวัตถ์ นรารัตน์วันชัยอีกครั้งครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงปัญหาผื่นแพ้ยาที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อ หรือหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยมันเป็นอย่างดีนั่นคือผื่นแพ้ยาชนิด EM ครับ คุณหมอครับ มันคืออะไรและย่อมาจากอะไรครับผม
Erythema multiforme ชื่อเต็มมันก็เป็นลักษณะที่จริงมันไม่ใช่ผื่นแพ้ยาหรอก
ครับ
มันเป็นลักษณะทางผิวหนัง ซึ่งมันเหมือนไอริส ไอริสก็คือรูม่านตา
อ๋อ
รูม่านตาก็หมายถึงว่าเราจะมีผื่นกลมๆแดงๆ เหมือนรูม่านตา แล้วก็มีจุดนูนๆ อยู่ตรงกลางนะ
นั่นคือชื่อของลักษณะของมัน
อันนี้ ลักษณะเป็น iris lesion นะ
ครับ
เขาเรียกว่าหรือ target sign target ก็คือเหมือนกับ
ครับ เล็งเป้า
เป้าที่ยิงธนูคล้ายๆอย่างนั้นนะ
ครับ
ซึ่งผื่นอันนี้เนี่ยก็มักจะเจอ ถ้าแพ้ยาเนี่ยก็มักจะเจอบริเวณตัว หรืออาจจะเป็นทั้งตัว หรืออาจจะมีอาการร่วมกับ โรคอื่น เช่นถ้าอาการรุนแรงมากๆเขาเรียกว่า
ครับ
severe form
ครับ
ซึ่งพวกนี้ก็อาจจะมีแผลในปาก มี ตาอักเสบ
อ๋อ
มี เขาเรียกว่าอะไร มี ท่อปัสสาวะ
ลักษณะอย่างอื่น โอ้
มีการอักเสบเป็นรุนแรง
ครับ
รุนแรงนี่คือการแพ้ยาชนิดรุนแรงที่เขาเรียกว่าสตีเวนจอห์นสันซึ่งคลิปเก่าเรามี
ครับ ที่เราลองไปหาดูย้อนหลังได้
severe ของ erythema multiforme ซึ่งเกิดจากการแพ้ยาก็จะกลายเป็นสตีเวนจอห์นสันซินโดรม
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ย EM เนี่ย หรือไอ้ที่มีลักษณะผิวหนังที่เป็น
แบบ
iris lesion เนี่ย
เป็น target เนี่ย
สาเหตุจริงๆแล้วเนี่ย การแพ้ยาเนี่ย มีเพียงไม่ได้มีเพียงอะมีมากถึง 5-60% แต่อีก
ครับ
40% นี่เป็นสาเหตุอย่างอื่น
อะไรครับคุณหมอครับ
สาเหตุจากอาจจะเป็นการติดเชื้อเริม
อ๋อ
บางคนเป็นเริมปั๊บจะเกิดผื่นเป็น iris lesion เราก็ต้องดูซิว่าคนไข้เนี่ยมีผื่นเริมที่ไหนหรือเปล่านะ
ครับ ครับ
จากเริมก็ได้จากการติดเชื้อไมโคพลาสมา
ครับ
อีกอันหนึ่งที่สมัยก่อนเจอบ่อยมากเลย คือเป็น secondary syphilis แต่ปัจจุบันเนี่ย secondary syphilis เนี่ยเป็นน้อยลงละแต่ว่าหลังๆมาเนี่ย
ครับ
เป็นมากขึ้น
ครับ กลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่ง
คนไข้กลับมาเป็น secondary syphilis เยอะขึ้น วันนั้นก็เจอคนไข้ที่ โรงพยาบาลที่เอกชนที่ผมทำอยู่
ครับ แห่งหนึ่งนะฮะ
แห่งหนึ่งสองแห่งเลย
ครับ
นะ มีวันหนึ่งเจอสองรายนะ แต่ปกติก็ไม่ได้เจอบ่อยนะ
ครับ
มีวันหนึ่งเจอพร้อมกันสองรายงงมากเลย เจาะเลือดปั๊บ positive นะ มันจะมีลักษณะแต่พวกนี้มักจะเป็นที่ฝ่ามือฝ่าเท้าเท่านั้นนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็น iris lesion หรือเป็นแบบ
แบบ target
target sign หรือเป็น bullous บริเวณเนี่ย
ครับ
ฝ่ามือฝ่าเท้าเนี่ย ให้เรานึกถึง
อืม
secondary syphilis ก็ต้องเช็คเลือืดแต่ส่วนใหญ่เนี่ยการแพ้ยาเนี่ย
อ ม
ที่ทำให้เกิดผื่น EM เนี่ยจะมีสาเหตุมาจากการแพ้ยาเนี่ย
ครับ
5-60% และยาที่เจอบ่อยๆ
ครับ
ก็อาจจะเป็นพวก ซัลโฟนาไมด์พวกกลุ่มบาร์บิทูเลต
ครับ อื
พวกไดแลนตินอะไรพวกนี้นะครับ
ม ครับซึ่งเป็นยาที่รักษาเกี่ยวกับโรค
เพนิซิลลินก็ได้อ๋อก็แล้วแต่ว่าจะเป็นโรคอะไรเช่นบางคนเดี๋ยวนี้บางคนยังใช้ซัลโฟนาไมด์ในการรักษาสิว
อ๋อ ครับ อื
นะบาร์บิทูเลตนี่ก็เป็นยานอนหลับสมัยโบราณ
ม
แต่ปัจจุบันก็ยังใช้อยู่
ก็ยังมีการใช้อยู่ใช่ไหม
นะไดแลนตินก็ยังใช้กันอยู่ก็เป็นพวกยากันชัก
อืมครับ
เพนิซิลลินนี่ก็ยังใช้กันอยู่นะ
ครับ
ใช้กันอยู่แต่อาจจะน้อยลง เพราะว่า ก็น้อยลงไปเพราะเรามียา antibiotic ชนิดอื่นเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
ครับ แล้วถ้าเกิดว่าเรามีตัวของจุดที่เป็นจุดผื่นแพ้ยาแบบ target เนี่ยถ้าเกิดว่าเราตัดในส่วนอื่นออกไปเฉพาะในเรื่องของการแพ้ยาเนี่ย
ครับ การแพ้ยา
ถ้าเกิดว่าเราหยุดยาแล้วมันต้องทำยังไงต่อครับหมอหรือว่าจะค่อยๆดีขึ้น
ครับ การแพ้คือถ้าหยุดยาเนี่ยอาการมันก็จะดีขึ้น
อืม
ยกเว้นในรายที่แบบว่าคนไข้เนี่ย เราไม่ได้หยุดยาแล้วมัน กลับมันเปลี่ยนนะ
ครับ
จาก EM ธรรมดากลายเป็น
มัน turn อา
severe form หรือฟอร์มที่รุนแรง ซึ่งอาจจะกลายเป็นสตีเวนจอห์นสัน
ครับ
ซึ่งพวกนี้ก็ต้องรักษา
อืม
อาจต้องเข้า ICU
โอ้โฮรุนแรงเลยเนาะ
รุนแรง เพราะว่าถือว่า สตีเวนจอห์นสันซินโดรมเนี่ยมันเป็นการแพ้ยาที่มีอาการรุนแรงเพิ่มมากขึ้น
ครับ ที่รุนแรงแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครนะครับที่มีเรื่องของผื่นผมเชื่อว่าทุกคนถ้าเกิดว่ามีผื่นเกิดขึ้นมักจะรู้ตัวอยู่แล้วว่าเราเกิดความผิดปกติกับร่างกายของเราหรือว่ามันเกิดสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นกับร่างกายของเราถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นแล้วอันดับแรกคือต้องดูก่อนว่าเราแพ้ยาหรือเปล่านะครับหรือถ้าเราไม่รู้จริงๆก็ปรึกษาแพทย์ก่อนว่าเราควรจะทำวิธีการอย่างไรถ้าเราแพ้ยาก็หยุดยาแต่ถ้ามันนอกเหนือจากนั้นเนี่ยการปรึกษาแพทย์นะครับก็เป็นสิ่งที่เราควรจะทำ
ครับ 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 ครับ
ไม่ใช่ว่าโอเคการที่ทุกคนมา search เจอเราก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งเลยที่ทำให้เราได้เจอกันได้แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะครับแต่ว่าการที่เราจะสามารถสอบถามกับแพทย์โดยตรงหรือมาแพทย์ปรึกษาแพทย์ผิวหนังโดยตรงเนี่ยจะเป็นวิธีการทางออกที่ดีที่สุดเลยในการที่จะให้คุณหมอดูเพราะว่ายังไงก็ตามการส่งภาพมานะครับก็ไม่สู้เท่ากับการมาอยู่ตรงหน้าในการดูปัญหาในการสัมผัสในการสอบถามถูกต้องไหมครับคุณหมอครับ
ครับ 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 อืมครับครับ การส่งภาพนี่มันแค่2มิตินะ
มันเห็นไม่ชัดเจนอยู่แล้ว
แต่เวลาการตรวจร่างกายจริงๆเนี่ยนะ มันต้องอาศัยประวัติ
ครับ
มีการตรวจร่างกายมีการคลำ
ต้องสัมผัสเนาะ
สัมผัสดูว่าเอออันนี้มันเป็นแบบ มีปัญหาอะไรไหมเป็นผื่นนูนหรือผื่นราบ
รู้สึกยังไงเจ็บหรือเปล่าอะไรพวกนั้น
เจ็บหรือเปล่าเจ็บนี่อาจจะถามได้นะแต่บางครั้งเนี่ยการที่ส่งภาพออกมาเนี่ย
ครับ
คือเวลาเราดูคนไข้คนหนึ่งเนี่ยเราต้องดูภาพรวม
ครับ
เราต้องดูผื่นทีเดียวเวลามองปุ๊บเราต้องดู as a whole ทั้งหมดเลย
อืมดูทั้งตัว
บางที การวินิจฉัยโรคเนี่ย มันอาจจะวินิจฉัยได้จากจุดที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในร่างกาย
อ
แต่บางที
ื ม
คนไข้ส่งภาพมาเนี่ย
แค่
area ที่สำคัญเนี่ย
แค่จุดเดียวเท่านั้นใช่ไหม
area ที่สำคัญนี่เขาไม่ได้ส่ง
อื
นะฮ ผมก็จะสอนนักศึกษาแพทย์สอนพวกคุณหมอเสมอเลยคุณหมอที่มาเรียนทางด้านผิวหนังบอกว่า
ครับ ครับ
บางครั้งเนี่ยการส่งภาพมาให้อาจารย์ดูเนี่ย
มันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นนะ
บางครั้งเนี่ย ถ่ายแค่จุดเดียวแล้วบอกอาจารย์วินิจฉัยซะซึ่งบางทีเราทำไม่ได้นะฮะ
มันไม่ได้
มันต้องอาศัยประวัตินอกจากว่าผื่นอันนั้นเนี่ยมันชัดเจนจริงๆเป็น typical นะเป็น
ครับ
typical จริงๆนะอันนั้นก็จะได้แต่ อย่างไรก็ตามการที่เราจะรักษาคนไข้เนี่ยเราต้องดูหลายๆอย่างเรื่องประวัติสำคัญมากเลยประวัตินี่จะช่วยย่นระยะ
ครับ คุณหมอย้ำตลอดเวลาเลย
ประวัติการตรวจร่างกาย
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ย เราก็ต้องดูคนไข้
อืม
ดูจิตวิทยา
ครับ ดูพฤติกรรมของเขาด้วยใช่ไหม
psychology ด้วยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราก็สามารถวินิจฉัยโรคหลายโรคจาก
จากจิตวิทยา
จิตใจ จากจิตใจของคนไข้นะฮะ
เพราะฉะนั้นนะครับการที่ผมเชื่ออยู่แล้วแหละว่าถ้าทุกคนที่เปิดดูคลิปนี้ต้องเป็นคนที่ตระหนักอยู่แล้วว่าตัวเองมีปัญหาอะไรหรือมีโอกาสจะเจอปัญหาอะไรหรือคนรอบข้างมีปัญหาอะไรครับซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยที่ดูคลิปนี้เนี่ยมีสติในการใช้ชีวิตอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครนะครับที่อยากจะมีชีวิตที่ยืนยาวนะครับแล้วก็มีสุขภาพที่ดีทั้งสุขภาพภายในและสุขภาพผิวนะครับการตัดสินใจมาหาหมอทันทีเมื่อเราเกิดอาการเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถดูแลตัวเองได้ในระยะยาวมากยิ่งขึ้นถ้าเกิดว่าใครนะครับมีคำถามเพิ่มเติมสามารถทิ้งคำถามเพิ่มเติมได้หรือว่าติดต่อตามที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณหมอมากครับสวัสดีครับ
ครับ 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 สวัสดีครับ